ฮาร์เปอร์ ลูกฮิวโก้และฮาน่าโตเป็นหนุ่มแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้อยู่ในวัย 11 ปีแล้ว วันเวลาผ่านไปไวจริงๆค่ะ เผลอแป๊บเดียวฮิวโก้ ฮาน่าก็แต่งงานกันมากกว่า 12 ปีแล้ว ปัจจุบันทั้งคู่มีบุตรชายด้วยกัน 2 คนค่ะ ก็คือน้องฮาร์เปอร์และน้องฮันเตอร์นั่นเอง วันนี้น้องฮาร์เปอร์เนี่ยโตเป็นหนุ่มอายุเนี่ยเข้า 11 ขวบกันแล้วล่ะค่ะ กำลังจะเต็มตัวแล้ว ใช้แววความหล่อได้คุณพ่อมาเต็มๆกันเลย กับภาพล่าสุดที่ทำให้ได้เห็นกันนะคะว่าหนุ่มน้อยของเราเนี่ยความหล่อไม่แพ้คุณพ่อเลยค่ะ เป็นยังไงมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ